สวัสดีครับ ผมโอ๊ตครับ
ผมโก้ครับจากเพจ Space Bar ครับ
วันนี้เราอยู่กับ XPENG G6 รถไฟฟ้าที่ล้ำที่สุด ไฮเทคที่สุดในชั่วโมงนี้เลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาได้ไงฮะคนขับก็ไม่มี
ไม่มีคนขับ เรากดมาเลยเนี่ย
เฮ้ย เอาเรื่อง
XPENG G6 นะครับจะมีทั้งหมดกัน 2 รุ่นก็คือรุ่น Standard กับรุ่น Long Range ตัวนี้ที่เรามารีวิววันนี้คือรุ่น Long Range ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 1,599,000 บาท แรงม้าอยู่ที่ 285 แรงม้า 440 นิวตันเมตร0ถึง100 ใช้เวลา 6.2 วินาที มาดูด้านหน้าก่อนดีกว่ามา
อ่ะอย่างแรกเลยความล้ำความทันสมัยของเขาดูไฟหน้านะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็น daytime running light ของเขานะครับแล้วก็ส่วนด้านล่างจะเป็นไฟหน้า
แล้วก็ทาง XPENG นะครับเขาจะมีกล้องเนี่ยรอบคันทั้งหมด 12 ตัว แล้วก็เซ็นเซอร์รอบคันอีก 12 ตัว แล้วก็มีเรดาร์อีก 5 ตัวรอบคัน รวมทั้งหมดเนี่ยรอบๆคันเนี่ยจะมีเซ็นเซอร์ทั้งหมดรวมๆกันแล้ว 29 ตัว
โอ้เยอะจังพี่
เรียกว่าช่วยเหลือกันขับขี่รอบคันเลย
แต่ว่าส่วนของด้านใต้ฝากระโปรงหน้าเนี่ยไม่มีฟังนะครับรุ่นนี้
เรามาดูด้านข้างกันนะครับ ด้านข้างคันนี้ทรงเขาจะกลมๆท้ายเขาจะลาดลงนิดนึง มือจับประตูเขาจะเรียบไปกับตัวรถ
ในส่วนของตัวยางของเขาเขาให้มาดีมากเลยนะคือจบเลยครับเขาให้ Michelin Pilot Sport EV เป็นรุ่นที่รองรับแรงขับแรงบิดแบบรถ EV เลยหนึบๆครับ
ประตูของเขากระจกจะมาแบบ frameless ทั้ง 4 บานเลย แต่กระจกบานหน้าเนี่ยเขาจะมาแบบกระจก 2 ชั้น เพราะฉะนั้นหายห่วงได้เลยเรื่องการเก็บเสียง
ส่วนด้านหลังนี่ชั้นเดียวใช่ไหมครับเนี่ย
ด้านหลังเนี่ยเป็นกระจกชั้นเดียวไม่ได้เป็น 2 ชั้น ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าตรงนี้ทำไมเขาไม่ให้มาทั้ง
อ๋อ
4 บาน
อ๋อ
มาถึงด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายเนี่ยดีไซน์เขาจะล้อไปกับ Daytime Running Light ด้านหน้า
เออ เหมือนด้านหน้าเลย
คือจะเป็นเส้นเส้นยาวๆเนี่ย
ใช่ใช่
จากซ้ายไปขวาเหมือนกัน
อ่า
เนาะแล้วก็ข้างบนเนี้ยจะมีสปอยเลอร์ให้ แล้วก็คันนี้เขามีใบปัดน้ำฝนมาให้แต่ว่าเขาซ่อนไว้ตรงนี้เลย
อ๋อซ่อนอยู่เหรอ อ๋อ
คือถ้าเกิดมองเผินๆเหมือนจะไม่มี
มาดูด้านท้ายหน่อยนะครับสามารถกดด้วยมือก็ได้หรือจะกดสั่งจากมือถือก็ได้นะ เรากดจากมือเลยดีกว่าอยู่ใกล้ๆ พื้นที่ด้านหลังเนี่ยเก็บของได้เยอะมากเลยนะถ้าบอกเป็นตัวเลขก็คือ571ลิตรเลยนะพื้นที่การเก็บของและยังสามารถพับตัวเบาะ เป็นแนวเรียบได้สามารถยัดของเข้าไปแนวลึกได้อีกนะครับคือเอาจริงๆไม่ใช่แค่ของนะจะเอาคน2คนนอนราบเข้าไปก็ยังทำได้ผมลองนอนมาแล้วชิลมาก
XPENG G6 คันนี้นะครับ ความยาวอยู่ที่ 4,753 มิลลิเมตร ความกว้างอยู่ที่ 1,920 มิลลิเมตร ความสูงอยู่ที่ 1,650 มิลลิเมตร ฐานล้อยาว 2,890 มิลลิเมตรเทียบเท่าได้กับ Tesla Model Y นะครับ
แบตเตอรี่เป็น NMC ขนาด 87.5 กิโลวัตต์อาวมากับเทคโนโลยี 800 โวลต์ รองรับการชาร์จ DC อยู่ที่ 280 กิโลวัตต์อาว AC อยู่ที่ 11 กิโลวัตต์อาว
ในส่วนของพื้นที่ด้านหลังเนี่ยค่อนข้างกว้างเลยนะครับ กว้างที่สุดเท่าที่ผมเคยลองมาแล้วนะ เนื้อที่เหลือๆเลยครับ และด้านหน้าเขาก็ยังขับขี่ได้สบายนะ เข่าไม่ได้ชนเลย เขามีแอร์ด้านหลัง แล้วก็ด้านล่างของแอร์เนี่ยยังมีรูชาร์จไฟเป็น Type C เรื่องของการปรับเบาะด้านหลังเนี่ยก็ยังทำได้นะครับ ใช้มือดึงขึ้นมาด้านข้างแล้วกดลงไปได้เลย ส่วนตรงกลางเนี่ยจะมีที่พักแขนนะครับ แล้วก็มีที่วางแก้วกดเข้าไปปั๊บเด้งออกมา smooth smooth เลย
ตอนนี้เรามาอยู่ที่เบาะหน้านะครับ XPENG คันนี้เขาจะมี Welcome Seat มาให้ Welcome Seat เนี่ยจะมาทั้ง 2 ตำแหน่งเลย ก็คือทั้งคนขับและคนนั่ง คอนโซลกลางเนี่ยเขาจะมีจอกลางมาให้ จอกลางเนี่ยเขามากับขนาด 14.9 นิ้ว
อีกนิดเดียวมันจะ 15 แล้วนะทำไมไม่ให้ 15 มาเลยล่ะพี่
อีกนิดเดียวเองอ่ะ
เสียดายเนื้อที่ก็เหลือๆนะเนี่ย
เออ ใช่ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยก็จะมี Wireless Charge Wireless Charge เขาเนี่ยก็คือจ่ายไฟได้สูงสุด 50 วัตต์
ชาร์จได้ 2เครื่อง
แล้ว ใช่ ชาร์จได้ 2 เครื่อง แล้วไม่พอนะ เขายังมีเนี่ยที่เป่าลมไม่ให้โทรศัพท์อะร้อน
อ๋อ
เพราะว่าการชาร์จ wireless charge เนี่ยโทรศัพท์มันจะร้อนมาก แต่อันเนี้ยมันจะมีที่ระบายอากาศให้
อืม
ตรงกลางเนี่ยเขาจะมีที่วางแก้วน้ำอ่ะวางได้ 2 ใบ
ครับ
ตรงนี้เขาจะเป็นที่เก็บของ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะมีที่เก็บของอีกชั้นหนึ่งแล้วก็จะมีช่องชาร์จ USB Type A กับ Type C มาให้
อืม
XPENG คันนี้รองรับ Apple CarPlay รองรับ Android Auto ทั้งเสียบสายแล้วก็ไม่ต้องเสียบสาย
เป็นบลูทูธ
ใช่แล้วก็บลูทูธได้เลย
อ่า
ที่ชอบมาก ๆ เลยอ่ะคือจอกลางอันเนี้ยเขาอ่ะการใช้งานเหมือนแท็บเล็ตเลย
อืม
คือด้านล่างเนี้ยครับเขาจะมีเป็น shortcut ซึ่งสามารถเรา custom ได้เลยเนี่ยลองดูนะ ถ้าเรากดค้างเอาไว้เนี่ยเราสามารถลบออกได้ แล้วเราสามารถเอาตัวอื่นมาวางได้เลย เราก็ลากมาแล้วก็วาง ทีเนี้ยมันก็จะเป็น shortcut ของเราละ ส่วนหน้าจอเนี่ยเขาก็จะ split ได้ เราอยากจะสลับจอด้านซ้ายขวากัน แล้วก็ใช้ 3 นิ้วปัดได้
อืม
คือเราชินกับการใช้แบบเนี้ยแล้วพอเขาทำซอฟต์แวร์ออกมาที่มันใกล้เคียงกันอะเราเลยรู้สึกว่ามันใช้งานง่าย เอ้ยแต่ข้อดีคันนี้คือเขามี App Store ของตัวเอง นี่นี่นี่เดี๋ยวให้ดู
อ่าอ่า
App Store เดี๋ยวนะนี่ App Store นี่คือนี่เห็นไหม เราสามารถดาวน์โหลด YouTube Disney Plus Prime Video Apple TV TikTok มาลงในเครื่องได้เลย เดี๋ยวเราจะมาลองจอดรถให้เขาจอดเองดู ว่าเขาจอดเองแล้วเป็นไงบ้าง วิธีการนะครับก็ง่ายๆ เราเข้ามาที่ลานจอดรถใช่ไหมแล้วเราถ้าเราขับช้าๆต่ำกว่า 30 มันจะมีไอคอนตัวนี้ขึ้นมา เราก็กดไอคอนนี้เข้าไป
Parking
Parking เนี่ย
โอ้
เขาจะ detect ว่าช่องไหนอ่ะมันว่างบ้าง
โอ้แล้วตรงเลยนะเนี่ย
สมมุติว่าถ้าเกิดเราเลื่อนๆไปใช่ไหมครับเนี่ยเขาก็จะมีช่องเพิ่มขึ้นมาว่าเอ้ยตรงไหนที่เราจอดได้ ทีนี้สมมุติว่าถ้าเราอยากจะจอดสมมุติดีกันนะ เราจะจอดช่อง
อ่ะด้านซ้ายด้านซ้ายเนี่ย
ช่องนี้
อ่ะ เดี๋ยวผมลงไปรอด้านล่างได้ไหม
ได้
ผมจะได้แบบคอยดู
ได้
แล้วผมคิดว่าผมอยากจะจับเวลาหน่อย
ได้
ว่าเขาจะใช้เวลาในการจอดนานแค่ไหนเพราะว่า
ได้
ผมก็เคยเห็นหลายลูกแล้วกว่ามันจะจอดได้นะยึกยักเข้าออก
มันช้า
ขอดูหน่อย
ถอยเองเร็วกว่าใช่ไหมเดี๋ยวเราลองดูว่าคันนี้เร็วไหม
ขอวัดหน่อย ไป เอาละครับเดี๋ยวผมจะจับเวลานะพี่โอ๊ตเริ่มแล้วเหรอเอาเริ่มจับเวลาครับไปแล้ว เหมือนว่าจะ take เดียวเลยนะนี่ take เดียววะ take เดียวเสร็จเลย19 20เขาเสร็จแล้วครับ อยู่ที่ประมาณ20วินะ มาเดี๋ยวรอบนี้ผมจะลองอีกสักทีหนึ่งเมื่อกี้มันโล่งไปหน่อยด้านซ้ายด้านขวาไม่มีรถประกบเลยครับเดี๋ยวรอบนี้จะลองให้ XPENG G6 เนี่ย จอดแบบมีรถขนาบข้างซ้ายขวาดูซิว่าใช้เวลานานแค่ไหนเดี๋ยวจะเริ่มจับเวลานะครับมาเลย
อันนี้จะจอดยากหน่อยเพราะว่ามีรถจอดด้านซ้ายและด้านขวาเขาจะเป็นเกาะกลาง
จะโดนไหมซ้ายขวา
อุ้ย
ผมว่าน่าจะมียึกยักก่อนหนึ่งที เข้าเลยเหรอ อ๋อยึกยักก่อนเห็นไหมล่ะ ตอนนี้จะเข้า40วิแล้วครับ
พื้นที่จอดรถปัจจุบันแคบและกระจกมองข้างจะพับอัตโนมัติเพื่อความปลอดภัยโปรดใช้ความระมัดระวัง
ฮึบ หยุดครับอยู่ที่1นาทีเป๊ะๆเลย1นาทีผมว่าสำหรับการจอดแบบนี้นี่โอเคเลยนะพี่1นาที
จะบอกว่าที่จอดรถนี่มันแคบเขาพับกระจกให้เองด้วยนะ
ฮะ อ๋อ
เขาแจ้งเลยว่าที่จอดรถนี่แคบเขาพับกระจกให้
เอ้ยแจ๋วว่ะ
เฮ้ยอันนี้ไม่เคยเจอ ลองให้เขาจอดแบบลงจากรถไหม
เอาดิแบบไม่ต้องมีคนในรถเลย
ใช่
มันจะไม่ตื่นเต้นใช่ไหม
ก็ต้องลองดู <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน
ใจเย็นนะไม่ใช่รถเรานะ
เอ้ย
แต่เราเชื่อใจรถ
เซ็นเซอร์เยอะ
ใช่
เหมือนเดิมครับเราก็เลือกช่องจอดก่อนทีนี้เราไม่ต้องกด เริ่ม เราแค่เข้า P ตึ๊ก แล้วเราก็ลงจากรถได้เลย
โทษทีนะครับพอดีรีบน่ะ เดี๋ยวให้รถมันจอดเองน่ะ
เราก็เข้าไปที่แอปพลิเคชัน XPENG แล้วเราเลื่อนขึ้นเขาก็จะมีการจอดรถระยะไกลกดค้างเพื่อจอดรถ ทีนี้เขาก็จะไปเองละนี่
เอาแล้ว
เขากำลังเข้าจอดเองเลยนี่เห็นไหมนี่กำลังบอกว่ากำลังเข้าจอด นี่เขาไปเข้าจอดเองไม่มีใครรถนะผมอยู่นี่เองสองคนเลย
เฮ้ย เอาแล้ว
นี่ เสร็จทีนี้พอเสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถกดล็อกรถได้เลยนะ
แล้วก็ไปได้เลย
มันมีอีกในสถานการณ์หนึ่งสมมติเราไปจอดที่มันแคบๆใช่ไหมแล้วเราอยากจะให้รถเขาออกมาพอเราขึ้นรถไม่ได้ประตูติดนี่เราก็เข้าโหมดนี้ เดินหน้าถอยหลังใช่ไหมแล้วกดเข้าไปเดินหน้าถอยหลังปุ๊บ นี่เขาก็จะขึ้นมาว่าให้เราจะเลือกเดินหน้าหรือถอยหลังนี่เดินหน้าถอยหลัง นี่เราก็เลือกเดินหน้าค้างไว้
ต้องรูดมือได้ไหมไม่ต้องด้วยอ๋อ
นี่ไม่ต้องนี่เขาก็จะออกมาแล้วนี่นี่
Come on
มาแล้วนี่
มาเลย
นี่
ออกมาอีก
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอเคเปิดประตูได้แล้วเปิดประตูได้แล้ว
มาแล้ว ใช่หรือถ้าเกิดว่าเราจะถอยจอดที่แคบเราตั้งลำให้เราอยากให้ถอยจอดแล้วก็กดค้างเขาก็ถอยเข้าไปเอง โคตรล้ำอ่ะ
โอ้พี่เราอยู่ในยุค 2030 หรือเปล่าเนี่ย
โอ้โหจะบอกเลยว่าคันนี้ ชั่วโมงนี้นะคันนี้ล้ำสุดแล้ว
เออ
แล้วเราก็พอเสร็จก็เหมือนเดิมแล้วก็กดล็อกรถได้เลย
เออพี่ผมขอยืมสัก1.5 ล้านได้ไหมล่ะ
จะเอาอีกแล้วเหรอ
แหมมันน่าโดนจริงอ่ะ
ไปเราไปลองกันดีกว่า ตอนนี้เรามาลองขับกันนะครับตอนนี้เราอยู่ในรุ่น Long Range นะถ้าที่ลองขับมาเมื่อกี้พี่โก้คิดว่าไง
เท่าที่ผมได้ลองขับมานะมันเป็นโหมด Eco ผมว่าก็แรงแล้วนะแล้วถ้าเราปรับเป็นโหมดสปอร์ตหรือว่าปกติเนี่ยมันก็จะน่าจะแรงกว่า Eco อีกนะ
ส่วนช่วงล่างของคันนี้ เท่าที่ลองขับมาเนี่ยเขาจะแบบว่าออกทางแน่นๆแน่นๆหนึบๆไม่ได้แข็งเดินทางไปด้วยกันแบบว่าทั้งครอบครัวเนี่ยคือนั่งสบายแน่นอนคันนี้เขาจะมีกล้องเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยกล้องเขาจะติดขึ้นมาเท่าที่ลองใช้คันอื่นมากล้องเขาอาจจะอยู่ติดอยู่ใต้กระจกเพราะฉะนั้นอ่ะมันจะส่องพื้นมันจะไม่ได้เห็นรถหลังจริงๆแต่กล้องตัวเนี้ยมันจะเห็นทุกเลนเลยอ่ะ
อ่า เห็นเลย
คือมันช่วยได้จริงๆอันเนี้ยดีเลยชอบ ส่วนพวงมาลัยคันนี้นะครับเขาจะมีระยะฟรีนิดนึง ไม่ได้คมเนี่ยลองดูโยกดูเนี่ยนะการที่เขาไม่ได้คมมากมันก็ทำให้ขับสบายนะเอาจริงๆเพราะว่ามันไม่ต้องใช้ มันไม่ต้องโฟกัสกับการขับมากอ่ะเดี๋ยวเราจะลองระบบ ACC กันวิธีการเปิดก็คือเรากด ด้านขวาที่เป็นเกียร์นะครับกดลง1ครั้งก็จะเข้าระบบ ACC เขาก็จะวิ่งตามคันหน้าไปเรื่อยๆสมมติตั้งไว้ที่100เลย ปึ๊ก ตืด
นี่พี่ไม่ได้กดเร่งใช่ไหม
ไม่ได้หยิบเลย
อ๋อเหรอ
ไม่ได้หยิบ
โอ้เขาเร่งให้เองเลยเนี่ย
ใช่แล้วพอมีคันหน้าขวางอยู่อย่างเงี้ยเขาก็จะชะลอทีนี้ถ้าเกิดเราจะเปิด LCC ก็คือจะช่วยรักษาในเลนด้วยเนี่ยเราก็กด2ครั้งตึ๊กตึ๊ก ทีเนี้ยเราเข้าระบบ LCC แล้วเขาจะเปลี่ยนเลนเองได้โดยการที่เราเปิดไฟเลี้ยวเดี๋ยวลองดูนะสมมุติเราเปิดไฟเลี้ยวขวา ด้านขวาว่าง เขาก็จะเปลี่ยนเลนให้ แล้วก็ชูขึ้นไปเลย แล้วเราจะลองเข้าซ้ายดูปึ๊บ
ว้าว
ด้านซ้ายว่างเขาก็จะเข้าให้
อ่า
แล้วก็เรื่องเครื่องเสียงเนี่ย
อ่า
ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญด้านเสียงเนี่ยอ่ะ
<laughs> ผมอ่ะผมกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องเสียงซะแล้วเหรอ
ใช่ใช่คุณผู้เชี่ยวชาญด้านเสียง ใช่ใช่ใช่
ด้วยความที่ฟังเพลงบ่อยนะครับแล้วก็ชอบนั่งดูหนังอะไรในรถด้วยเนี่ย คือบอกเลยว่าคันนี้นี่ค่อนข้างครบเครื่องเลยนะเรื่องของการฟังเพลงผมลองฟังเพลงแนวร็อกแนวแบบว่าฮิปฮอปเมื่อกี้นี่ลองฟังแล้วคือมันสามารถ custom อะไรได้หลากหลายมากคือถ้าคุณปรับ Equalizer ของเขาให้มันตรงตามแนวที่คุณฟังเนี่ยคือเยี่ยมดีมากๆมีมิติแล้วก็ถ้าเกิดดูหนังเนี่ยผมชอบมากเลยนะปรับเป็นเหมือนกับว่า camping mode อะแล้วเรานอนฟังเพลงดูหนังที่เรานั่งกันสองคนอะชิลมากคือลำโพงบอกเลยว่าเท่าที่ผมได้ลองวันนี้เนี่ยผมประทับใจแล้วผมพอใจแล้วอะสำหรับเครื่องเสียงแบบนี้นะ
แอร์เราชอบแอร์คันนี้แอร์คันนี้มีระบบสวิง
อ่า
มันทำให้แบบว่ามันกระจายแรงลมออกไปทั่วๆมันไม่ได้เป่ามาอยู่จุดเดียวมันก็เย็นทั่วถึงอ่ะ
อืม
มันไม่ได้แบบว่าขับไปแล้วแบบแอร์เป่ามือจนมือเย็นไปข้างนึง
แล้วข้างหลังก็นี่ก็เย็นใช่ไหมครับ เย็นนะเพราะว่าเขามีแอร์ข้างหลังไง ดีเลยนะ
ส่วนเรื่องหลังคาเขาให้มาเป็น Panoramic Glass Roof ค่อนข้างบานใหญ่เลยอ่ะคือเริ่มตั้งแต่เนี่ยคนขับเนี่ยไปถึงศีรษะคนนั่งหลังเลย
แล้วไม่ได้ร้อนด้วยนะพี่
คือเขาเคลมว่ากระจกเขาอ่ะ กัน UV 99
อ่า
ใช่ไหมแล้วก็กันความร้อนด้วยแต่
ใช่
ก็ยังอยากให้มีม่านมาอยู่นะเพราะว่ายังไงแล้วก็รู้สึกว่าเมืองไทยอ่ะพอมันเข้าหน้าร้อนจริงๆอ่ะมันน่าจะร้อนอ่ะ
อืมอืมอืม อืม
คือรถคันนี้เรารู้สึกว่าส่วนตัวเลยอ่ะรู้สึกว่าเป็นรถที่แบบว่า clean clean นะมินิมอลหน่อย
อืมอืม
ภายในเขาว่าไม่ได้ดูหวือหวาอะไรมากแต่ว่า user interface เนี่ยเขาว่าทำมาดี ใช้งานง่าย
อืม
ลักษณะการใช้งานอ่ะจะคล้ายๆกับพวกแท็บเล็ตเราสามารถ custom พวกแบบว่า shortcut อะไรได้
อืม
ส่วนการขับขี่เนี่ยอยากจะบอกว่าเหลือเฟือเหลือใช้แล้ว คืออัตราเร่งเนี่ยกดปุ๊บอ่ะเขาก็กระชากนี้ได้เลยเนี่ย
โอ้อ
วืด
ืมเป็นรถบ้านที่ซิ่งได้น่ะ
คือ แน่นอนแซงพ้นแน่นอนไม่ต้องห่วงเลยเรื่องอัตราเร่งเนี่ยส่วนช่วงล่างความแน่นความหนึบเนี่ยบอกเลยว่าก็ดีพวงมาลัยก็ดีถึงจะมีระยะฟรีนิดนึงแต่ว่าขับสบายคือเรื่องซอฟต์แวร์เองเขาก็ฉลาด
อ่า
ระบบอัจฉริยะเขาอะเยอะระบบช่วย
ทำงานได้จริงอ่ะ
ใช่ระบบช่วยเหลือการขับขี่ระบบอัจฉริยะในเรื่องของการจอดรถ
อ่า
แล้วก็แถมยังมี App Store ด้วย
จากที่ได้ลองมาวันนี้นะพวกฟังก์ชันต่างๆที่เป็นเรื่องของซอฟต์แวร์ที่มันทั้งช่วยจอดทั้งเรื่องของการเปลี่ยนเลนอะไรเงี้ยบอกได้เลยว่าเราใช้งานได้จริงและไม่ได้มีเขินเลยว่าจะต้องมาหลอกว่าเอ้ยมันต้องใช้งานในสถานการณ์อย่างนั้นเท่านั้นอย่างนี้เท่านั้นคือเขาทำงานได้จริงเลยไม่ได้เกี่ยงสถานการณ์ด้วย
เอาล่ะเดี๋ยวเราไปจอดรถสรุปกันดีกว่า XPENG G6 นะครับเขาจะมีทั้งหมด 2 รุ่นด้วยกัน ก็คือมีรุ่น
อืม
Standard กับ Long Range นะ ก็คือรุ่น Standard เนี่ยจะอยู่ที่ 1,439,000 บาท ส่วนรุ่น Long Range เนี่ยอยู่ที่
อืม
1,599,000 บาท ทีนี้เรามาดูว่าเขาต่างกันตรงไหน
อ่ะอย่างแรก
คือในเรื่องซอฟต์แวร์ระบบการช่วยเหลือต่างๆเนี่ยจะบอกเลยว่าทั้ง 2 รุ่นเนี่ยให้มาเหมือนกันหมด
อืม
เข้าใจป้ามาก ไม่มีอะไรแตกต่างกันเลยสิ่ง
ต่างกันที่กำลังเหรอ
แตกต่างกันจริงๆอ่ะคืออยู่ที่แบตเตอรี่
ราคามันน่าจะต่างกันที่160,000ใช่ไหมเท่าที่ฟังเมื่อกี้
ใช่ ราคามันจะต่างกันอยู่ที่160,000
ตัว standard เนี่ยเขาจะให้แรงม้ามาอยู่ที่258แรงม้าครับ 140 นิวตันเมตร ได้แบตเตอรี่เป็น LFP ขนาด 66 กิโลวัตต์อาวส่วนตัว DC Fast Charge เนี่ยเขาจะรองรับสูงสุดอยู่ที่ 215 กิโลวัตต์ครับ ส่วนระยะทางในการขับขี่สูงสุดเนี่ยได้ถึง 435 กิโลเมตร เป็นมาตรฐาน WLTP ครับ อัตราการเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยภายใน 6.6 วินาทีเนี่ย
ตัว Long Range เนี่ยก็คือเขาจะให้แรงม้ามาเนี่ยคือ 285 แรงม้า 440 นิวตันเมตรนะครับแล้วก็ได้แบตเตอรี่ NMC ขนาด 87.5 กิโลวัตต์ระยะทางวิ่งเนี่ยเขาเคลมว่าเขาวิ่งได้ 570 กิโลเมตรตามมาตรฐาน WLTP นะครับแล้วก็อัตราเร่ง 0 ถึง 100 เนี่ยอยู่ที่ 6.2 วินาที ถ้ากับว่า 2 คันนี้จะต่างกันที่ระยะทางวิ่งก็อยู่ที่ท่านผู้ชมนะว่าจะ ชอบแบบไหนในชีวิตประจำวันอาจจะวิ่งไกลหน่อยไม่อยากชาร์จได้บ่อยก็ไปตัว Long Range แต่ถ้าเกิดว่าคิดว่าจะ save 160,000ก็ตัว Standard ก็เพียงพอนะเพราะว่าสิ่งที่เขาให้มามันเหมือนกันหมดเลยอะมันต่างกันแค่แบตเตอรี่กับระยะทางวิ่งแค่นั้นเอง XPENG G6 คันนี้เป็นรถที่ไฮเทคที่สุดซอฟต์แวร์ดีที่สุดในชั่วโมงนี้เลย อยากให้ทุกคนมาลองนะครับวันนี้ดีจริงๆส่วนเรื่องดีไซน์เนี่ยลองพี่โก้ว่าไงบ้าง
ผมว่าเอาส่วนของภายในก่อนนะภายในนี่คือแทบจะไม่มีที่ติเลยนะผม นั่งก็โล่ง headroom ก็กว้างแล้วก็ยังมีโหมดที่เป็นเหมือน camping ใช่ไหมครับที่เรานั่งนอนดูหนังได้สบายๆแล้วก็เครื่องเสียงอันนี้ผมได้ลองมาแล้วเครื่องเสียงดีมากๆ
รถคันนี้ การขับขี่นะแรงเหลือเฟือเหลือใช้
ครับ
อัตราเร่งดี ช่วงล่างดี คือจะบอกว่าคันนี้ ดีอ่ะแต่สุดท้ายนี่ครับก็อยากให้ผู้ชมอ่ะมาลอง test มาลองขับมาดูว่ารู้สึกเหมือนเราไหมว่าดีจริงไหมนะครับแล้วก็วันนี้ขอขอบคุณ XPENG ราชพฤกษ์นะครับที่ให้เรายืมรถวันนี้มา test drive มา test drive ที่นี่ก็ได้น้องเซลล์น่ารักทุกคนน้องแบงค์ครับ
ให้เขามาแนะนำหน่อยดีกว่า
ให้น้องเขามาแนะนำนิดนึง
จึ๊บ
โอเค
นี่มาตรงนี้เลยครับที่นี่นี่เป็นโชว์รูมใหม่อะเนอะอยากให้แนะนำหน่อยครับว่าจะพร้อมให้บริการเมื่อไหร่ยังไง
ก็ณตอนนี้นะครับสามารถเข้ามาชมตัวจริงชมสีรถได้แล้วก็ทดลองขับได้ที่โชว์รูมราชพฤกษ์แล้วนะครับแต่ว่าโอเคแหละโชว์รูมยัง renovate ไม่เสร็จนะครับแต่ก็เป็นภายในเดือนนี้นะครับก็จะเสร็จแล้ว
ภายในเดือนนี้นะครับเพื่อนๆเตรียมตัวได้เลยใส่รองเท้ารอแล้วเตรียมมาเหยียบคันเร่งได้เลยนะ
ครับผมก็ประมาณนี้โชว์รูมจะอยู่ตรงถนนราชพฤกษ์นะครับหรือไม่ก็ search Google Map ได้เลย XPENG ราชพฤกษ์ครับผม
บริเวณน่าจะใกล้ๆกับตรงข้ามของ
ตรงข้ามเดอะคริสตัลราชพฤกษ์เลยครับ
โอเคนั่นแหละครับ
ครับใครที่อยู่ใกล้ๆก็ลองมา test กันนะครับ
ได้ครับ
แล้วก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่วยให้กำลังใจเราสักนิดนึงเราจะได้มีคลิปดีๆให้ดูต่อไปนะครับผม
ครับ Space Bar ครับ
ติดตามกันเทปหน้านะครับขอบคุณนะครับ
แล้วเรามีเพจไหมครับ
ก็ติดตามได้ที่เพจ XPENG ราชพฤกษ์เลยครับผมสามารถนัดหมายทดลองขับได้เลยครับผม
ฝากด้วยครับ
ครับสวัสดีครับ